เก็บดอกแคนะครับ ที่บ้านนครสวรรค์ โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ย แถวนี้เขาก็ทำนานะครับนี่ครับ ดูครับทุ่งนา แถวนี้ยังทำนานะครับ วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เก็บดอกแคข้างทาง บรรยากาศครับผม ร่วงเยอะมากเลยครับ โอ้ลมแรงมากครับเย็นสบายเลยครับ ที่นครสวรรค์นะครับ ไปลวกกิน กับน้ำพริกกับลาบโอ้แซ่บๆเลยครับนึ่งปลาด้วยครับ แซ่บๆ แม่นางฟ้าตัวน้อยเก็บอยู่ครับ ลมแรงมากครับดูครับท้องทุ่งนาครับ นครสวรรค์ น้ำยังยังเต็มทุ่งนาอยู่เลยนะครับนี่ครับ เต็มทุ่งนาครับนครสวรรค์ ท้องทุ่งนา โอ้เยอะมากเลยครับ ครับลมแรงมากครับเย็นสบายครับโอ้บรรยากาศดีครับ ท้องทุ่งนาครับ พอดีออกมา
บ้านเล็กๆแถว
ออกมาจากบ้านครับบ้านแถวนี้ คงเย็นสบายครับเป็นท้องทุ่งนาครับดูครับผมแนวนี้นะครับผม แนวนะครับ แม่จะไหลไปแล้ว เก็บดอกแคนะครับผม
ดอกใหม่ๆมดมันจะไอ้นี่นะ เกตดูมดจะตอม
อืม เยอะมากนะครับผมมีหลายต้นมากครับขับผ่านหลายต้นมากครับ มีเยอะมากเลยแวะเก็บข้าวเขียวงามมากเลยครับผมดูนะครับ ที่นครสวรรค์นะครับ ลมแรงมากเย็นสบายนะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับผม เย็นสบายนะครับ เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม